เรามาเจอร้านข้าวแกง อันนี้อยู่ที่ออสลอมนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ แล้วดูแต่ละอย่างน่ากินมากเลย ทั้งหมดนี้นะครับ หกสิบ บาท นี่ครับ เป็นร้านข้าวแกงนะครับ ที่นี่ข้าวแกงเยอะมากเลยนะ
One one twenty with rice.
one twenty with rice อ๋อ ประมาณ หกสิบ บาท นี่ how much?
อุ้ย how much?
One twenty with rice.
อ๋อ for one?
Oh, for one.
อ๋อ and uh, two, how much two?
One twenty one two forty.
Two forty, two for two?
Oh, with with rice.
อ๋อ with rice. How much for only? How much?
One hundred.
One hundred.
One hundred and one hundred.
One hundred.
อ๋อ same.
Same.
อ๋อ same.
One hundred, one hundred, one hundred.
Eighty.
Eighty.
Eighty อ๋อ eighty
อ๋อ นี่อะไร
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อมะเขือ
Eighty.
อันนี้ก็ eighty มะเขือ
อ๋อ เฮ้ย อันนี้ก็น่ากิน one hundred
อันนี้เราอยู่ที่ออสลอบค่ะทุกคนฟิลิปปินส์นะคะ
อ่า
ตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่มีฉลามวาฬค่ะทุกคน
อ่า นี่
อินเนี่ย
คิดเนี่ย
Yes.
นี่นี่ชิ้นนี้ก็ได้ ดาวเธอสั่งอะไรไปบ้าง
ปลาทูหนึ่งร้อยเปโซ
อ่า
แล้วก็มีตับตับไก่หนึ่งร้อยเปโซ
นี่ผมคนให้ดู หนึ่งร้อยเปโซประมาณ ห้าสิบเก้า บาท หรือ หกสิบ บาทนั่นเอง ส่วนข้าว ยี่สิบ เปโซประมาณ สิบ บาท ก็คืออย่างละ หนึ่งร้อย เปโซ หรือว่าอย่างละ หกสิบ บาท
เธอเอาอะไรหรอ
กี่อย่างละ
สอง
งั้นเอาไก่ทอด นี่ครับ เป็นร้านแบบนี้นะทุกคนนะ อยู่ที่ออสลอบ แล้วดูแต่ละอย่างน่ากินมากเลย ทั้งหมดนี้นะครับ หกสิบ บาท อันนี้ก็เป็นปลา อุ๊ยน่ากินมาก นี่ครับ เป็นร้านข้าวแกงนะครับ ที่นี่ข้าวแกงเยอะมากเลยนะ อยู่ที่ออสลอบนะครับ หรือเกาะซีบูหรือประเทศฟิลิปปินส์ มีใครชอบกินข้าวแกงแบบนี้บ้างแต่ละอันสะอาดนะ นี่
สามอย่างนี้น่ากินทั้งนั้นเลย
อย่างละหนึ่งร้อยเปโซนะครับ
อย่างละหนึ่งร้อยเปโซ
ประมาณหกสิบบาท แล้วก็รวมข้าวอีกยี่สิบเปโซ
ไม่ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะถูกปากไหม
อ่า
อันนี้ตับไก่ที่ดาวชอบกินหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปโซ
มีใครชอบกินเครื่องในบ้าง
น่ากินมาก
อืม นี่บรรยากาศร้านเหมือนคล้ายๆบ้านเราเลยนะ ก็เป็นแบบร้านข้าวแกงข้างทาง
ข้าวแกงข้างทาง เติมพลังพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำดูฉลามวาฬอืมอยากได้อีกอ่ะ
ใช่ครับ เป็นไง อร่อยเหรอ
อืม
<laughs> เฮ้ย ขอลองชิมหน่อย
สั่งจักสองจานอ่ะ
จริงๆอาหารรสชาติก็เหมือนบ้านเราเนาะ
สั่งตับจักสองจาน
อืม อร่อย
อืมหืมตับเนี่ยอร่อยอ่ะ
ลองปลาทูยัง
อย่างกับข้าวที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถูกปากนะคะทุกคนคล้ายๆบ้านเรา
อาหารถูกปากแล้วก็ยิ่งปิ้งย่างนะ ซอสถึงมากอันนี้ย้ำนะ
อันนี้ปลา
รสชาติปากพวกเรานะ
ใช่
ลองดูปลาทูดู
ปลาทูอันนี้เขาแกงแบบกะทิไหมลุง
เราว่าน่าจะเป็นกะทิ
ใช่ไหม
ทุกคนคอมเมนต์หน่อย ใช่กะทิไหม เหมือนแกงกะทิแบบปลาทูแบบแกงกะทิ
ปลาทูกะทิ
เออ บ้านเรา ไม่รู้รสชาติจะเป็นเหมือนกันไหม
ลุงซิมมึง
กะทิไหม
อืม
ไม่ใช่กะทิ
มันจะมีความเปรี้ยวความเค็ม
อ๋อ เออ ใช่ ที่นี่เขาจะกิน
ต้มยำหรือเปล่า
ที่นี่เขาจะกินเปรี้ยวแล้วก็เค็ม
อืมคล้ายๆต้มยำอ่ะ
เออ
นึกว่าเป็นแกงแบบสายบัวมันไม่ใช่สายบัว
เออคล้ายๆเนาะ
อืมไม่ใช่
ดูสีคล้ายๆแต่มันจะออกเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม
นึกว่าแกงกะทิ
อันนี้เป็นการมาฟิลิปปินส์ครั้งแรกของเรานะครับ เรามาที่เกาะซีบู หรือคนไทยจะเรียกว่าเซบู อยู่ที่เมืองออสลอบนะ เป็นเมืองที่ดำน้ำดูพวกฉลามวาฬเนาะ
ค่ะ
ดำน้ำดูฉลามวาฬทะเลสวยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำกัน ผมก็จะไปดำสกูบ้าด้วย ไปดำน้ำลึก เอาอะไรอีกไหม
อยากไปดูกัน
อ่ะไปดูอะไรอีกในเบิ้ลแล้ว <laughs> เบิ้ลข้าวแล้ว
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยนี่
ปลาทูหรือว่าผัด
อันนี้ล่าสุดคือเบิ้ลแล้วนะครับ เบิ้ลแล้ว delicious
One, one, okay.
yeah and rice one
One rice also.
yeah
นั่งรถมาตั้งสี่ชั่วโมงไม่ได้กินข้าว
<laughs>
มันเหนื่อย มันรู้สึกแบบต้องเติมพลังอ่ะ
เอาเราตักเอาเลยตักข้าวไปเลยอ๋อนี่มาแล้ว
อุ้ยน่ากินจัง
เฮ้ย
อันนี้ปลาราดพริกแน่เลย
เออ อันนี้ถ้วยที่สองลองชิมดูหน่อยดิมันคือปลาอะไร
อุ้ยทำไมปลามันตัวเงี้ยวๆอ่ะ
เหมือนปลาทูไหม
อุ้ยเฮ้ยปลาตัวนี้ตัวยาวจัง คล้ายๆปลาราดพริกไหมอ่ะ
มันเขาเอามาทอดก่อนเหมือนปลาราดพริกบ้านเราเลย
เออ คล้ายๆนะ
เดี๋ยวมาลองดูรสชาติจะเป็นไง คือสังเกตว่าที่นี่อาหารรสชาติก็ไม่ได้แบบผิดเพี้ยนไปจากบ้านเราเท่าไหร่
ใช่ คล้ายกับที่บ้านเรากิน
คล้ายๆกัน เออ
อืม
ปลาราดพริกเหรอ
อืม
เหมือนคิดถึงปลาทูนี่เลยอะเออ
เธอมาเพิ่มมาเธอลองเอาไปทอดเพิ่มมา
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
เราอยู่กับเธอมาสิบสี่ปี ฉันรู้ว่าเธอชอบ กินปลาตัวนี้ลืมไก่เลยแหละ
<laughs> อืมอร่อย
ปลาราดพริก
อืม
ชอบไหม
แบบบ้านเราเลย
อืม
รสชาติเหมือนบ้านเราเป๊ะเลย อืม
กินข้าวอร่อยมากมื้อนี้
ใช่
ไม่รู้ว่าเหนื่อยหรือว่า
แล้วแต่อาหารมันถูกปากจริงอันเนี่ย
ใช่ ผู้ใดแพ้จ่ายนะ
อ่าหนึ่งสองหนึ่งสอง
จ่าย
จ่ายไหนเงินอยู่เธอ
เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยวเด้อไม่มาเลยค่ะ
เงินเอาไปเบิดเสียเขาจ่ายจากไหน
อุ้ยเป็นตาเลือดโตนแท้น้องดาวคนสวยครับเผื่อมึงสิจ่ายให้
น้องดาวคนงามครับจ่ายเงินให้แน่
ก็สิจ่ายอยู่ตัวเลือดโตน
วางไป
Bill please.
Four hundred forty.
four hundred
Four hundred forty.
ประมาณสองร้อยกว่าบาท กับข้าวสี่อย่าง ข้าวอีกสาม ประมาณสองร้อยหกสิบบาทวันนี้
อร่อยมาก
เออ
เกลี้ยงเลย
เรานั่งกินเสร็จแล้วก็นั่งเล่นต่อ Thank you.